และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวรถนะครับ <coughs> แบบรถ LEGO นะครับ อืม เขาอัปเดตมาใหม่นะ ถ้าเราเกิดแล้วตรงนี้ใช่ไหมวิ่งมาเลยพอพอ เนี่ย แบบพอเข้ามาเที่ยวใช่ไหมคันแรกก็คือเป็นรถ รับรถ LEGO นะครับ อืม มันฟรีนะครับโอเคนะ นี้ก็แบบ ให้เล่นซ้ำได้นะแต่ผมเล่นไปแล้วเล่นหมดแล้ว <coughs> ทุกคนก็รู้นะครับว่า ถ้าเรารับเคสแล้วเนี่ย มันก็จะมีลูกศรนะครับ อืม เนี่ยเห็นไหมลูกศรตรงนั้นนั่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 นแหละ แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะไปตามทางครับ เออ โอเคนะ มา ต่อไปมารีวิวรถกันนะครับ คันแรกนะครับที่ว่า เนี่ยยังอย่างน้อยเลย ไม่มีอะไรดีเปล่า <coughs> อืม ไม่มีดีแค่รูปร่างอะครับ อืม คันต่อมา นักดับเพลิง อืม นั่งปุ๊บ นั่งปุ๊บ อ๋อ มีลูกศรให้ กดดิ ฮะ เอ๊ะ อ๋อ กูหลอนไป ปีด เออ สงสัยกูติดใจแล้ว อืม คันนี้ ปีด ปีดด้วย มา คันต่อมานะครับ คันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นแบบ มีสองปุ่มนะครับ ปุ่มหลังก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเอาขึ้นแล้วก็ กดนี้ไม่ได้นะครับ ที่ที่ที่ห้อยที่ห้อย อันนี้ก็จะเอาขึ้นเอาลงได้ โอเค แล้วอย่างนี้ก็แบบรถทุกคันต้องมีความเร็วนะโอเคห้าห้านะ <coughs> คันต่อมาคันสุดท้าย คันนี้ชื่อว่ารถ รถตำรวจ มีดีแค่รูปร่างเหมือนอันนั้นหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ อ๋อ อุ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ยกูเป็นคนร้ายแล้วเหรอเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีทางไม่มีทาง อืม ทุกคนผมว่า ตัวผมก็ใหญ่สุดแล้วเนาะทำไมมันดูเล็กๆจังวะ เออ ทุกคนว่าไหม มันดูเล็กๆจังเลยอ่ะ เฮ้ย เออ เออ กูโดนขังแล้ว จบจบอืม ส่วนใครที่ก็อยากแบบอยากได้รถก็มีมีไฟเลี้ยวด้วย <coughs> ส่วนใครอยากเล่นนะครับ ก็มันจอย map Brookhaven สำหรับใครอยากเล่นกับผมนะครับ ก็มันจอยผมเลย ชื่อตามนี้เลยนะครับ วี บี เอ สาม แซด ดี โอเคนะ หนูแค่แต่งตัวเฉยๆเซิร์ฟนี่มีคน นั้นหรือเปล่าไม่มี หาแบบมันมันมันให้หารอบแมปเลยอะทุกคน คนเข้าใจนะมันเหมือนอีเวนต์ฮาโลวีนให้เก็บแต่นี่มันมีลูกศรช่วย เออมันก็ง่ายขึ้นนะ ผมว่ารถไม่ได้อยู่หรอครับ รู้รู้อยู่ เฮ้ยมันมีคนแต่งตัวเหมือนผมครับไอ้นี่ก็จับเข้าคุก เปลี่ยนเปียบ อืม อ่ะมามันจะเหมือนกูอีกนะเพื่อน ขี่ได้ไหมขี่ไม่ได้เฮ้เฮ้ เอ๊ะเอามาจากไหนเนี่ย เอ๊ะตอนผมสปอนไม่มีอันนี้เลยนะ อืมดูก่อน เนี่ยเนี่ยไม่มีไม่มี กดตรงไหนวะ ฮะ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย กดตรงนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเราอันรถเหรอตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยอย่างเท่อะแล้วก็ตรงนี้เหรอ อ๋อเป็นไฟรถเท่เลย กดตรงนี้ มันเท่ เนี่ยเนี่ยมันไม่ตรงปกอ่ะ มันไม่ตรงปก เออโดนเหลี่ยม ไปเลยครับ มันอยู่ตลอดหรือเปล่า หรือไม่อยู่ หนึ่งสองอยู่ตลอดไหม ไม่ตลอดนะครับ เออ แต่ลดความเร็วตอนนี้โคตรช้าเลย เออก็เร็วอยู่นะ <coughs> กิจกรรม LEGO ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งจะมีอีเวนต์ใหม่อยู่นะครับไปรอเลย คริสต์มาสเหรอไม่ครับไม่ไม่ใช่คริสต์มาสนะครับ คริสต์มาสวันนี้วันที่เจ็ดเองนะครับ ใช่ปะวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดใช่เจ็ดเจ็ดทคเฮ้ ธันวาคมนั่นแหละทุกคน อย่าไปหลงอะไรนะ เออ แต่ละคนที่มาเล่นก็อยากให้ดูคลิปนี้มากเลยนะครับ เออใครแบบขี้เกียจอ่ะมันง่ายอยู่นะครับโคตรโคตรง่ายง่ายกว่าไอวินฮาโลวีนอันนั้นอีก ถ้าต้องซ่อน เฮ้ เฮ้ยพี่บัลลังก์นั้นหายไปแล้วได้ได้ได้ อืมอืม มันเหมือนอะไรวะ อุ้ยร้านเบอร์เกอร์ก็มาอยู่ข้างหลังอืม ไม่ตรงปกครับพี่ ผมรับบ่ได้มันน้อยเกินไปอ่ะ เออตรงนี้ร้านอะไร เอออยากให้เพื่อนมาอีกอันหนึ่งเนี่ยเนี่ยรถอันนี้เออเป็นร้านเลย ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหม เออกั้นเนาะมันกั้น เออขี่ไม่ได้นะเป็นฝ่ายเฮ้ยรอรอรอ เนี่ยอ่านกัน <coughs> ปลดล็อกสี LEGO วิ่งไปทั่วเมืองเพื่อปลดล็อกสิ่งอื่นๆ รับรถ LEGO คันแรก เฮ้ย เออร่วมมือกันแล้วดีกว่าบอลเลย จะให้ดูบิ๊กเข้ามาเด็ดขาด ดูบิ๊กกูไม่ชอบดูบิ๊ก ดูบิ๊ก เฮ้ย เออ ทุกคน แล้วก็ bye bye นะครับ ไปแล้วคลิปนี้ผมไม่มีอะไรตัดต่อเลยอ่ะขี้เกียจ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งมาอัดคลิปตอนอีกสามสิบนาทีอะ เออ ผู้ติดตามก็จะ แบบสามร้อยคนแล้วนะ อีกห้าไม่ใช่อีกสี่สิบเจ็ดคนนะ ขอบคุณด้วยนะครับ bye bye ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ bye bye